สวัสดีครับ พี่น้องที่มีใจรักในการตกปลานะฮะวันนี้ผมมะเหมี่ยวศรีครับ MONSTERFISHINGTHAILAND ก็มาอยู่ที่นี่ครับ สะพานปทุมธานี ยูฮู สวยงามครับที่นี่ครับ วันนี้มาแต่เช้าเรา6 โมงมาแล้วอ่ะ จะมาตกเหมือนเดิมปลาเล็กปลาน้อยแต่วันนี้จะมาตามล่าปลากระมัง ไม่ได้ตั้งนานนะปลากระมังเนี่ยยังไงก็ คอยติดตามต่อไปครับ เอาใจช่วยเลยครับ บรรยากาศครับสุดยอด นี่ครับบรรยากาศครับโอ้ยตกสบายครับวันนี้ยาวาไม่มีแน่ หมายนี้มีปลากระสูบนะ แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่มากแต่ถ้าตกเล่นๆมันเพลินก็ได้อยู่ นี่ครับบรรยากาศฮะช่วงเช้าครับ น้ำลงด้วยโอ้โหแม่งสวยงามมาวันนี้มีเวลา 2-3-4 ชั่วโมงมั้ง เดี๋ยวก็ยังไงก็ไปตามรับชมครับผม มาแล้วแขกครับมาแล้วหนึ่งตัว ปัก
อ้าวแหมดีไม่หล่นใส่หลังเท้า
หล่นใส่หนังตีแล้วงานเข้าเลยนะ
ไวแท้
เอา
เอาแล้ว
ไปเล่น น่าเล่นเนี่ย งั้นขึ้นก็จบแล้วจะไปผ่อนกัน
พ่อ
สู้กัน มาแล้ว
เรียน
เอาเพียนครับ เป็นตัวเล็กมั้งเป็ดแม่งไอ้นั่นเลยเป็นเชือกปึ๊ดตุกเลย มาแล้วครับตะเพียนยูฮู ตะเพียนเจ้าพระยา ไปมาตกแม่งคันเดียวเลยนะดูแล้วตรง ไปมาตกคันเดียวเลยดีนะ นี่เรามาแล้วตัวช่วยเรามาแล้ว สวัสดีครับ
ปรับลงแล้วไงเนี่ย มันวิ่งอยู่ตั้งแต่ไอตอน6 โมงแล้วนะ
เดี๋ยวให้คุณคันนู้นเลยผมไม่ไหวแล้ว สองคันไม่ไหว
มานี่แล้วก็มานี่เลยเนี่ย
ช่องไหนอ่ะ ช่องไหนได้เลยวางเลย
เฮ้ยตีเจอฝูง เฮ้ยตีเจอฝูง
โอ้โห
เอายังอยู่ เมื่อกี้น่าจะให้ขอจะจับที่ไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยมันลากไปแล้ว
เอาเลย ติดอยู่ น่าจะขออีกทีไม่ได้เลย มือคว้าไว้
ปลาใหญ่เลย
ความสะใจ
นี่ครับดูอาจารย์ไฮเรา บรรยากาศสุดยอดมากครับผมตอนนี้ก็ ไม่มันเอ็นได้หรอ จะลองกดเอ็นลงนะครับแน่ ปิดฉากอย่างเร้าใจ วันนี้สนุกครับปลาเล็ก ตาดีกลางนะได้กี่ตัวมันกี่ตัวน่ะ แต่ว่าบ้านผมครับงานนี้ บรรยากาศครับสุดยอด
พันมาด้วย หวานสมอีกหนึ่งตัว ดูดิปลาอยู่ข้างบนงงว่าล่ะตะโกอยู่ข้างล่าง
<laughs> กล้องยังมืดหน่อยนะครับตอนนี้ย้อนแสงเต็มที่ มาแล้วครับตะเพียนใหญ่ครับ นี่ครับตะเพียน เจ้าพระยาใสสวยเลยอ่ะ3 มือกว่า ยันไทยไม่อยู่เลยได้ตัวใหญ่เลย ปลากระมังฮะตอนแรกนึกว่าปลาตะเพียนไม่ใช่กระมังกระมัง คอนเทนต์เราสำเร็จแล้วกระมัง เอาใหม่ครับ
ลงเหยื่อไหม โหไม่ได้ โอ้โย จับตัวเปล่า ออกมาแพง ออกมาแล้วตะโกนว่าแพง
ได้แล้วครับ ตะโกกรับแขก <laughs> ได้ทุกสายพันธุ์นะวันนี้
มารวม
เอา แล้วขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นหน่อย
แม่ กันวะน่ะ
ลูกเด็กไอ้ห่าเมื่อกี้ติดหินตรงเนี้ยตรงนี้ ดู หลังออกกระมังออก มานี่กระมัง อุ้ย สองตัวแล้วสองตัวแล้วไซส์นี้เลย
Red ค่ะ
ไปแล้วครับกระมังฮะ กระมังเจ้าพระยา
ตอนนี้ ร่างกายไม่รับแล้ว
บางคนชอบนะ
ผมก็ไม่มีแผลที่หน้าอกเลย ลุยแหลก หน้านี้ด้วยโอ้
แล้วหนาวได้กินไหม
ฮะ
แล้วหนาวมันชอบกัด
กัดคืน กลางวันไม่กัด
โอ้โหกินไม่ไหวแล้ว
กลางคืนมันไม่กระเช้ามืด เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงอย่าง
เละเลย
อ่อนๆเนี่ย ช่วงประมาณที่5 ถึง 7 8 โมงเนี่ยได้แค่ช่วงนี้แหละ ไม่เหมือนพระกระโดดมันกัดทั้งคืนทั้งวัน โอ้เยอะเว้ย เอาแล้ว
อยู่ด้วย เอ้ามาเลยวะ โอ้ไม่ใช่ถังว่าแล้ว
ตะโกก เรื่อง
โอ้ยดูเลย อย่างนี้เลยใช่เลยที่ติดเมื่อกี้ มีอะไรอยู่ไม่รู้ตรงข้างหน้าเนี่ย โอ้ วิ่งมาแล้ว นอนกิน
พลิกเลย
มาแล้วครับตะโกกเจ้าพระยา
นอนกิน
ติดปากล่างตลอดเลยตัวนี้ มาแล้วนี่ครับ ตะโกก
ซ้ายไปแล้วซ้ายกด
ซ้ายไปแล้วซ้าย
กด
อยู่วัดเลย
ตะโกก
อยู่ครับ
เฮ้ยคนละ20ตะโกก
เฮ้ย
มัง
แล้วตะโกกมันกิน เอ้า เฮ้ยตรงนี้สองคนนะ มาไปด้วย โอ้ย
รับแผ
มันเรื่องอะไร
ตายครับอยู่แล้ว มาเล็กไปเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่ได้ดิต้องเบ็ดเรา
ปลาเล็กครับปลาเล็กปลาน้อย มาแล้วหน่อยเราทนไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวคันไม้คันมือ
เยอะแสลงตัวเท่านี้
เดี๋ยวโปหน่อยมาครับสักครู่ฮะ
ครับผม ไม่งั้นกลับไปนอนหลับปุ๊บนะ
เฮ้ยไม่มี
เอาละครับปลากิ่วครับตอนนี้ รุมกันใหญ่เลย2 คัน เนี่ยฮะ สถานการณ์ตึงเครียดครับสะพานปทุมธานี1นะครับ วันนี้เราจะมาล่าปลาเล็กปลาน้อยปลากระมัง แต่ได้ตามเป้าเลยครับได้กระมังแล้วนี่ครับผมได้แล้วกระมังซิ่งครับ ว้าว สะพานปทุมนี่ ไซส์สวยนะไซส์ฝ่ามืออ่ะ นี่ครับยอดมาก ทำสำเร็จแล้วครับ ได้กระมังแล้ว นี่ครับผลงานครับ แป๊บๆชั่วโมงเดียวได้ประมาณนี้ละนี่ก็ลืมติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ ตัวนี้เสียงอู้นะ เรามีปลาตะเพียนตะโกกระมังแล้ว ยศศักดิ์ก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะตอนนี้ นะครับสู้ครับ ไงก็ใครจะรับให้ test เหยื่ออะไรก็มาได้นะ ปลาเล็กปลาน้อยชอบ <laughs> ใครไม่มีคน test เหยื่อมาได้นะตอนนี้ไม่มีเหยื่อตกปลาตกจากขนมปังแล้วเนี่ย <laughs> ไว้
ที่หางเลย
ติดหัวติดหางไว้งาน2 ตัว
นี่โอ้สุดยอด แน่นอนว่ะ
แน่นอนครับตอนมัน
นี่มันพันนี่มันฤดูแนวนี้
ผมผูกแนวฮะเป็นไง
อ๋อ
ไม่มีใครผูกเหมือนหรอก
นี่แนวทะเลด้วย
<laughs>
แนวทะเลเอาครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาแล้วครับจะหน่อยครับโอ้โห
ไออ่อนเจี๊ยะพัน
คันหาแล้วโอ้โหคันสัก10 ฟุตปะเนี่ย
ไอ้พุทธครับ
โอ้โหมาตกปลาเล็กเนี่ยนะ
นี่แล้ว
ปลาอะไรวะโทษนะ
โอ้
สักว่าดาว
มันขยง
มาไงวะ
ไปข้าว
ชิบหายมาไงวะ
ตายเลยนี้
โหนี่แหวกแนววะเนี่ย
เนี่ยขนาดตีไกลนะ
เฮ้ย
โอ้โหตายโดนขยงก็ให้
มาไงอะ อย่างตัวแรกเลยเนี่ย
แรกตัวแรกเฮ้ยอร่อยนะเนี่ย
อร่อยได้4ตัวลังสวยครับ
ผัดได้จานแล้ว
จานหน่อยมาแล้วครับขยงฮะตัวนี้ ใส่ขนมปังแล้ว
เย็นนะ จะโดนตำมือด้วย
ขยงไฟครับเนี่ยที่จับมีเราที่จับ
ได้อยู่ได้อยู่
โชว์แล้วจึ๊กจบ
เฮ้ยเราต้องเซียนเด็กวันนี้
มาแล้วครับตะโกกเจ้าพระยาในสุดก็มาครับไซส์
เราจะเก็บปลาให้ได้เยอะที่สุดในปลาเก็ต
จะเล็กปลาเล็กปลาน้อยใส่แม่งตัวใหญ่เลยเฮ้ย <laughs> นี่ครับ
เฮ้ยปลาเข้าเฉยว่าวันนี้เว้ย
ตะโกกครับวันนี้
ครับ
เบ็ดเบอร์8เอง
เข้า
ตะโกกใหญ่ครับมาครับ กระชังใส่จะเล็กแล้ว ไปครับวันนี้อาจารย์หน่อยเอา จอดครับ
หนึ่ง
นี่ครับชั่วโมงกว่าๆได้บานเลยฮะ
ชั่วโมงกว่าเองเหรอ เจ๋วอ่ะ โอ้ยใช่ไหม
ใครจะมีเอาเหยื่อให้ test ได้นะตอนนี้กูไม่มีอะไรแล้ว ขนมปังเดียวเลย
ฟังอย่างเดียวฟังอย่างเดียวนี่เกียจกินแล้วตรงเนี้ย
เหยื่อมัน test ได้นะครับ แล้วตรงนะต้นไหม มาดูจันหน่อยครับ
ร่อนมาเลย
เอาอะไรปลาอะไรขึ้นมาครับ
พระสัง
ตัวเบลเลอร์เลยเฮ้ย ปลาสังปล่อยเว้ย
พระสังครับพระสังโอ้โหพันตะกัว
พันอีกแล้ว เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ สะพานปทุมธานี1ครับวันนี้ เป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาเกล็ด เดี๋ยวปลาสังนี่ปล่อยไปเนาะ
ปล่อยครับปล่อย
อย่าไปสนใจมัน
ไม่เน้นครับเราไม่เน้น
จันไฮครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยอย่าไปโชว์การเยื่อปลาบ้างเลย
ครับผม FC บอกเฮ้ยหายไปไหนเปล่า
หายไปแล้วฮะ
หายไปปีหนึ่ง ไปผ่าตัดมาครับ
ผ่าตัดเหรอ
ที่เกาหลีครับ
อ๋อไปเกาหลีอ่ะ มันผ่าตัดอะไรวะ
ต้องโชว์ที่ท้องด้วยเหรอไม่ต้อง
มาครับจันหน่อยครับ น้ำเปลี่ยนฮะตอนนี้
นี่ทางจะเป็นตะโกกครับดึงแรง
ตะโกกเหรอ
ใช่ครับ
มาแล้วครับตะโกกซิ่ง
นี่ มาอีกแล้ว กันแน
ป่ลาเก็ตเข้าครับตอนนี้หวาน
สวยสวยครับสวย สวยสวยอยู่ครับ
นี่ จันหน่อยมาครับวันนี้ครับ
โชว์การจับนะครับ
<laughs>
นี่ครับอยู่
จับตะโกกไงนะ
ครับ
มีที่หนีบก็ไม่เอาด้วย
ไม่เอาครับไม่เอาเราต้องลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
ไปโชว์เดี๋ยวไปโชว์หน่อย
นี่ครับ
หนูท้ายหล่นซะงั้น
แม่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยปลาโชว์หน่อยวันนี้ยูฮู
ครับปลารวมยูฮู
งานมาตกเล่นๆนี่ฮะกระชังเยอะเกินใหญ่เกินแล้ว
กระชังจะแตกครับเนี่ย
เล็กๆ
นี่ตกเล่นนะฮะ โอ้กระชังแตกกระชังแตก
ช่างแตกแล้วเดี๋ยวชั่วโมงกลับละ
กระชังแตกครับวันนี้ พอได้อีกหนึ่งชั่วโมงน้ำเปลี่ยนแล้ว
<laughs> น้ำเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ครับนี่ก็ลืมตาม
เปลี่ยนครับ
MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ วันนี้ก็เรื่อยๆครับตกปลาเก็ตเล็กๆ แต่ผมตอนนี้ก็หมดเวลาครับน้ำเริ่มสวนแล้ว
เบ็ดสัก2 คัน
เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันแล้วครับ ผลงานวันนี้ก็พอใช้ได้ บรรยากาศนะสะพานปทุมธานี1 ครับ
เย็นน่าจะลงอีกรอบนึงเลยนะ ครับ
แล้วก็มันวันนี้น่าจะมีกุ้ง
ว่าไปตกตรงนู้นน่ะบนพุทรา
ไปครับวันนี้หมดเวลาครับ
เวลาครับหมดเวลาครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมีเช็คปลารวม
ปลารวมหน่อยปลารวมหน่อย ไม่ใช่ลืมตาม MONSTERFISHINGTHAILAND นะครับ นานๆมาทีสะพานปทุม วันนี้มาเล่นปลาเกตปลาอะไรปลากระมังเลย
ไม่มีเลยปลากระมัง
มีได้2ตัวผมได้ไปแล้ว คอนเทนต์ผ่านครับ
ผ่านวันนี้ผ่าน
ไอ้ไฮผูกอะไรวะเนี่ย มาดูปลารวมกันเน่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 
อยู่ฮะวันนี้ ปลาตะเพียนด้วย
ใครสนใจให้เทสเหยื่อให้ได้นะ
นี่
ขนมปังล้วนๆครับเนี่ย
เนี่ยปลาตะเพียนเนี่ย
มีตะเพียนตัวหนึ่ง
มังโอ้ยนะครับ
หนักนะเป็นโลเนี่ยแค่2 โลเนี่ย
เฮ้ย2 โลได้
ปลารวม2 โลแล้วกินตายแล้วนู้น <laughs> นี่ครับมีนานาตกต่อยแล้วก็เพ่นกันก่อนครับ ไหนก็อย่าลืมติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ออกไม่เป็น
กดเข้าเออโหคุณเนี่ย
อ่อนนี่หายเลย
คุณโปรได้ไงเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
โปรตัดเจียม
ไม่ค่อยมีอุปกรณ์ เป็นโปรแทสเซียม
ของ ผมไม่ได้อุปกรณ์เยอะ โหตะโขกตัวใหญ่
นี่ครับ
size big ครับ size big
ดีครับได้ดีมาก
ตัวเล็กหลบเลยหลบล่ม
3
นานา
4
กี่ตัวแล้ว4 ตัวแล้ว
5 6เทเลยดีกว่า
จบ
โอ้
เดี๋ยวต้องล้างเลยครับแม่งเหม็นนี่
ล้างเขย่า เฮ้ย
หางแดงหางแดง
เฮ้ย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 
หางแดงไซส์ใหญ่ครับ
7 8 9 10
อันนี้ก็คือครึ่งวันเช้านะฮะ
11
พอดีน้ำเปลี่ยนก็เลยต้องห
2
มดเวลา
13 14 ตัวครับ14 แต้มวันนี้ฮะ
ปลาแปบได้ด้วยปลาอะไรวะ 14 แต้มเนาะ
ครับ14แต้มครับวันนี้
ครึ่งวัน
ครึ่งวันกับปลา14แต้ม
เหยื่อขนมปัง
บาง1 ปอนด์
เจอสังขวาสมาป่วนแย่เลยครับตอนนี้ครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ครับเดี๋ยวล้าง
จะสุดเมน ล้างให้ผมที
ไปเขย่าน้ำนะ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับทอนปทุมธานี1ครับยังไงก็ใครว่างก็มาได้ แต่ตอเยอะนะขอบอกตกไม่เป็นก็ติดไป
รู้เหลี่ยมนะ
<laughs> ตรงนี้เคี่ยวอยู่ วันนี้ยังไม่ติดครับ
รู้เหลี่ยมนะครับ
ล้างอุปกรณ์ครับวันนี้ข้างบนเงียบเลยอ่ะปลาสวายไม่เข้าหายหมดเลยอ่ะ กาดเขาเนี่ยครับยอด โปหน่อยโดดน้ำครับ
ล้างครับล้างอุปกรณ์ฮะ
ตอนเช้ามีปลาหุตัวใหญ่สะบัดหางอ่ะปลาอะไรวะ เห็นตาโน่นบอกปลาเขา
ถ้ามันตีเปี้ย
ปลาใหญ่อะ
ใช่เปี้ยป้าเขา
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ตัวมันเลยโลแน่
ต้องลองเอาพวกนี้มาดู อะไรวะ ไส้ปลาทูพอมันขึ้นปุ๊บเราก็หวดเลย
โอ้โหโหดร้าย
ใช่ ตรงมันขึ้นน่ะ
เดี๋ยวไปหาผมหัดจะหาลูกหนู
ลูกหนูเดี๋ยวจับในห้องไงฮะ
<laughs> ลูกมะขามเอาแล้วเปลี่ยน กระชังเป็นกระชัง
การเก็บ ของครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เราต้องอุปกรณ์นี่ครับ
ไปครับวันนี้หมดเวลาครับ
เวลาครับผม
โอกาสหน้าพบกันใหม่
ได้ปลาไปกิน
ได้ปลาไปกินเอาไปให้แม่เนาะ
ไปแม่ครับไปให้แม่ แม่ดีใจแน่
ดีใจแน่
แม่น้ำตาร่วงเลย
ปกติลูกตกปลาไม่ได้
ว่าอุ้ยเกียรติทำ
<laughs> ไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ